สนับสนุนข่าวโดย
ศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ 16 สาขาทั่วจังหวัดเพชรบูรณ์ เมื่อวันที่ 3 ธันวาคม 2567 คุณญาธิดาได้ส่งมอบอาหารกลางวันให้กับทีมงานรวมพลังศรัทธาบารมีหลวงปู่ดู่ หลวงตาม้า และทีมงานรวมพลคนปันสุข จิตอาสาสายธารเชียงใหม่ - ลำพูน เพื่อจัดกิจกรรมเลี้ยงอาหารกลางวันให้กับเด็กๆ ในพื้นที่ห่างไกล ที่โรงเรียนบ้านป่าเลาสาขาผาด่าน ตำบลท่ากาด อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน การจัดกิจกรรมครั้งนี้เป็นการสนับสนุนและส่งเสริมการศึกษาในพื้นที่ห่างไกล พร้อมทั้งช่วยเหลือด้านอาหารและการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็กๆ ในพื้นที่นั้นๆ นอกจากนี้ทีมงานรวมพลคนปันสุขลำพูนยังได้มอบเค้กวันเกิดให้กับเจ้าภาพ เพื่อนำไปแจกให้กับเด็กๆ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมที่เต็มไปด้วยความรักและการแบ่งปัน ทางด้านคุณวณัฐ หนึ่งในทีมงานพลังศรัทธากล่าวว่าวันนี้รู้สึกยินดีที่ได้เป็นตัวแทนจากคุณญาธิดา ในการส่งมอบสิ่งของและเลี้ยงอาหารกลางวันให้กับเด็กๆ ในพื้นที่ชุมชนห่างไกล พร้อมทั้งขอบคุณทีมงานทุกทีมที่นำสิ่งของหรือขนมมาแจกให้กับน้องๆ ในวันนี้ ด้านนางสาววรารัตน์ ตะกาด หรือว่าครูมะปราง ครูหัวหน้าสาขาโรงเรียนบ้านป่าเลาสาขาบ้านผาด่าน กล่าวว่ารู้สึกยินดีที่พี่ๆ ทุกทีมงานได้เข้ามาจัดกิจกรรมให้กับเด็กๆ ซึ่งในโรงเรียนมีนักเรียนทั้งหมด 29 คน และขอขอบคุณทีมงานทุกทีมที่ได้เข้ามาจัดกิจกรรมในวันนี้ และเมื่อวันที่ 1 ธันวาคมที่ผ่านมาอีกด้วย